กำเดียวบ่ได้แล้ว ดู ขาวเพี้ยเนี่ย ป๋ามันเจ๋ง ป๋านิล เออ ป๋านี่มันแผ่เนาะ แผ่เนาะ
นั่นน่ะ มัน ปี๋นี้มัน น้ำมันบ่ค่อยแห้งนะ
นี่ครับ ทีเดียว พอจะบ่มีป๋านี่
น่ะ พอยังบ่มีป๋านี่
ก๋ำลังกวิดผมก็เนาะ
ขอนี่ใหม่ๆ ซะใหม่ก่ะ ปั๊มขอปิดใหม่ๆ ตะกี้นะ
เอ้ย มันมีใผมากับเตื้อกะ
เขามาหลายรอบแล้วบ่กะ
เอ้ย
แหห้างมันบ่ค่อยได้นะ
อ๋อ นี่แหถี่นะ
แน่มันแหถี่ดู
ป๋าเนี่ย ป๋าซิวนะ ตี้หันนะ ตั๋วใหญ่นะ
เออ
เนี่ยนะเนาะ
น่ะ
ป๋าอ้าวไอ้กะ ซิวอ้าวไอ้กะเขาว่า
อันนั้นน่ะ
เกยกิ๋นสักเตื้อผมนี่ เป๋นป๋ามาใหม่เนาะ
กิ๋นแต่ป๋าใหญ่แหละ
ก็มันบ่มีนะเตื้อนะ มันก่ำลังหามาอยู่บ้านเฮานี่
นี่อยู่ไหนมาแล้วกะ
ผมมันจากลำกวางครับนี่ดู
นี่เป๋นป๋างวงเนี่ย
อ๋อ ป๋างวงอยู่ขายตวยกาดนะ
เออ เนี่ยขายตวยกาดนะ นี่ป๋าอ้าวแล้วนะ
นั่นเนาะ เนี่ย ป๋าเนี่ย มันก็หันสักเตื้อนะ
อ้าว นี่สมัยแต่ก่อนก็นี่นักตี้สุดนี่
ป๋าอ้าวนี่นะ
เขานี่ ป๋าอ้าวนี่
แสดงว่ามาอยู่นี่เขาไปเพาะพันธุ์ใหม่ มาปล่อย
เขาไป
กลับคืนมาเตื้อ
เออ มากลับคืนมาอีกเด้อน่ะ นี่ได้ป๋านั่นน่ะ ป๋าสา ป๋าตะเพียนนั่นน่ะ
หันกะ
นี่เต็ม นี่
นี่ครับ พอดีผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง วิ่งรถมาเกือบไม่ทันนะครับ ดีทางมันชันก็ขึ้นลำบากหน่อย
เนี่ย เขาจี้อะนะ
เดี๋ยวผมวิ่งมา นั่นนะ ถ้าจี้แล้วมันจะเป๋นจะได
จี้เป๋นจี้เนี่ย เหยียดเป๋นป๋าหมันก็ยังมี บ่ควรไปจี้เปิ้นนี่นะ
ป๋า หลายอย่างเลย
ดีเลย นี่ป๋างวง นี่แม่นยมนะ นักขนาดก่อนนะ
ได้มีนักๆ เนาะ
ยำไหม ป๋านี่นะ
นี่นะ ยำจะยำไก่ยำนี่
ยำนี่ลำนี่ว่าป๋านี่ ยำ
โอเค บ่ได้ดู ป๋างวง
ป๋าแก้วนี่ ตากแดดทอดก็จัดล้ำอันนี้ ป๋านี่นะ
ตั๋วใหญ่ชนิดจะหม้อ
นั่นน่ะ ป๋าแก้วนี่
<laughs> พอของใจ๊แหน่ง <laughs> กั๋นปะทายของใจ๊แหน่งนั่นน่ะ อันเปิ้นปกป๋าขึ้นไปก็เลยว่าใจ๋รถเล็ดมาเพ่ก่อน เหมาะล้ำนี่ คือลายพอขาวเพี้ยนี่
ทอดบ่ได้กั๋นบ่คะ มันแหห่างมันจะได้
บ่ได้อ่ะ
แหห่างบ่ได้กิ๋นนะ
ต้องรุ่นนี้อะเนาะ
แหต้องตี้นี่อะ
นี่ป๋าซิวก็ได้นี่
แหห่างนี่บ่ได้กิ๋นนะ อยู่บ้านเฮานะ
โอ้ เราออกมาเหมือนน่ะ ไหนมานี่มีไม้สูงไม้สางเห็นนะ
ก็ไปสวนมา
อ๋อ แหตึงติดประจ๋ำแล้วมันก็
แหตึงติดเนาะ มันหน้านี่นะ
เพราะว่าเขาปล่อยน้ำต๋อนใด ปิดน้ำต๋อนใด
เขาปิดน้ำเนี่ย บางทีเขาเปิดน้ำลงนี่หลายวันแล้วเนาะ กำนี้ก็ป๋ามันวิด มันมาเต้นน่ะกะ กำนี้เขาปิดก่อน เอาก็นี่เซาะกะ เซาะวิด
ลงจะนี่ก่อนมันก็
ใส่แหน่งมันได้บ่ได้
ก็หัน
ตั๋วน้อย
ดิ้นอยู่นะ กิ๋นนะ
ถ้าหาห่าง ห่างบ่ได้ละ เห็นละ ตั้งแหน่งป๋าซิวก่อนเนาะ
นี่ครับ เมื่อกี้ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ พอดีลุงแกหว่านแหตรงอีกฝั่งนี้เนาะ เห็นได้ปลาเยอะครับ ก็เลยวิ่งมาถ่าย นี่เขากู้ข่ายปลาครับ มันลายมันไถหม้อเนาะ
เออ ขึ้นไป
พอมันวิ่งขึ้นปุ้นน่ะลุง ป๋าวิ่งขึ้นหมดเลย
เออ ป๋ามันก็วิ่งขึ้น
ป๋าน้อยไต่ขึ้นมาเลย แต่มันมีแข้งมีขาเลยเนาะ
เออ
ป๋าใหญ่แต่ก็บ่มี เขาขึ้น
นี่ก็ตัวน้อย
ครับ ลองสังเกตดีๆ จะมีปลาครับ ปลาวิ่งขึ้นตามกระแสน้ำอะเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นถึงจุดหมายปลายทางมันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็ชันเหมือนกันเนาะ ชันมากด้วยครับ เนี่ยครับ นะครับ วิ่งขึ้นไปเลยครับ เนี่ยลุง เนี่ย
มันตั๋วน้อย เออ เนาะ
เนี่ย ป๋าใหญ่ก็มีนะ ป๋างวงก็มีนะ นู่นแหละครับ มันตั๋วใหญ่น่ะ นั่นก็ต๋าห้ากะ
4 เซน
ต๋าสี่ หัวมันน้อยเนาะ ป่านี้เนาะ นี่ครับ กู้ข่ายดักปลา เดี๋ยวพาไปดูยกยอบ้างครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ครับ จะเห็นได้ว่าปลาบางตัวก็ยังติดค้างอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ ปลากระโจนใหญ่นะครับ
ผ่านไปมันฮ้อนอยู่นะ เบิ่งแต่นี่น้องว่านะ ถ่ายไปหยังก่อ
ถ่ายมาทำคลิปครับ
อ๋อ
เนี่ย หมู่มันเนี่ย
ดู ดู
เออ ได้บ่เถิงเกิ่งนี่ เข้าสามสี่ตั๋วได้ตั๋วเดียว
เดียว มันมุดก้า ซ้ำนะ
ป๋านี่มันกระโดดเนาะ
เจ้านี่นะ มันกระโดดมันน้อย มันโดด
ได้แล้วตรงนี้ ป๋างวงเนี่ย ป๋าละลายนะ ป๋าหยัง นี่ครับ ปลากระโดดกันใหญ่แล้วครับ น้ำเชี่ยวไหลแรงครับ ไม่มีวิธีจะเอามันได้ เมื่อกี้เราอยู่อีกฝั่งนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ครับ สำหรับคลิปต่อไปก็สามารถกดปุ่มติดตามได้นะครับ เผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ปุ่มติดตามหรือปุ่มซับสไครบ์ครับ ด้านขวามือข้างล่างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยครับ ปุ่มตรงนี้ครับ กดแล้วปุ๊บ คลิปต่อไปมันก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ